สวัสดีครับดูผมGamesGardenChanel ครับวันนี้จะมาทำเปลือกไข่ครับ เอาเปลือกไข่มาจากครัวเรือนที่เรากินแล้วนะครับ ต้นไม้จะได้มีแคลเซียมเวลาเราโรยหรือปลูกนะครับ และป้องกันหอยด้วยครับ เอาเลยไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไปผสมดินปลูกได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มแคลเซียมให้ต้นไม้ด้วยนะครับ แล้วก็หอยจะไม่กล้าเข้ามานะครับ ก็บรรจุใส่กล่องนะครับ เปลือกไข่นะคะเอาไปผสมดินปลูกหรือเอาไปโรยข้างๆต้นไม้นะครับ ก็จะไม่มีหอยทากมานะครับ และเปลือกไข่ยังเป็นเหมือนแร่หินนะครับ ที่ เพิ่มแคลเซียมให้กับต้นไม้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ GamesGardenChanel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ